วันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ ปี 2565 วันนี้ก็พามาเที่ยวสวนดำเนินเหมือนเดิม บ้านยายกับตา วันนี้ก็มี ไหว้ศาลพระภูมิ ไหว้ศาลตายาย ไหว้รถ แล้วก็ไหว้พระพุทธรูปในบ้าน เดี๋ยวพาไปชมนะครับ จัดเตรียมแล้วก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ให้ดูขั้นตอนตอนไหว้ให้ดูนะครับ ว่าเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง มีส้ม มีแตงโม มีกล้วย มีสับปะรด มีแก้วมังกร มีแอปเปิล มีขนมเทียนขนมเข่ง อันนี้ไหว้ รถยานพาหนะที่ใช้ในการ ทำมาหากินค้าขาย ก็สมัยก่อนก็เป็นสวนไง เป็นสวนก็ไหว้สวนไปไหว้เฉพาะศาลตายาย นะครับ นี่ก็เป็น ศาลพระภูมิประจำบ้าน ศาลพระภูมินะครับ อยู่กับบ้านมาประมาณ 20 กว่าปี ปกติก็อยู่ที่สวนนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ทำสวน แล้วจะทำค้าขาย ของไหว้ก็มีไก่ต้ม มีซาแซก็มีไข่ต้ม ปลาหมึก หมูสามชั้น นะครับ หมูสามชั้น แล้วก็ข้าวสวยหนึ่งถ้วย มีผัดผักหนึ่งถ้วย แล้วก็ผลไม้ตามที่เราใส่นะครับ ก็มีส้ม มีแอปเปิ้ล มีแก้วมังกร แล้วก็มี ขนมเทียน ขนมเข่ง สำหรับศาล พระภูมินะครับ ศาลตายายก็เหมือนกัน ศาลตายาย ศาลตายายเหมือนกันเลยนะครับ ไก่ต้ม ซาแซ ขนมเทียน ขนมเข่ง ข้าวถ้วยหนึ่งกับหนึ่งถ้วย ผลไม้สามอย่าง พร้อมทั้งมีประทัดให้ด้วย ตายาย ชื่อเสียงจะได้โด่งดัง ตายายจะได้คึกคื้น ครับ ศาลตายายนะครับ ในบ้านหิ้งพระนะครับ หิ้งพระพร้อมทั้ง โต๊ะหมู่บูชา ก็ถวายผลไม้ดอกไม้ ขนมเทียนขนมเข่ง ขนมหวานข้าวถ้วยหนึ่งกับข้าว ก็เหมือนปกติครับ ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกๆปีสำหรับในวันตรุษจีน ในวันพระก็ทำแบบนี้ก็เหมือนกัน ก็ไหว้จากผลไม้นะครับ ในวันพระ ตามนี้ครับ วันนี้วันตรุษจีน คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ จากไปด้วยรูปพระพุทธรูปดีกว่า ครับ สินจียั่วอี่ สินนี้หัวใช้ สวัสดีนะครับ ยายกับตาพาดำเนินครับ พาเที่ยวดำเนิน